นี่หอมเปรย์ไก่เคีย เอาอันนี้มาใส่ไว้นี่ อันนี้ก็จะเป็นผักขะแยงเหมือนกันนะคะเนี่ย กระบงมาลักกินบ่วะ นี่ก็ผักขะแยงเลยนะ ตัวนี้ก็ผักขะแยง นี่ ไม่ใช่ผักขะแยง นี่แต่กระถางหนึ่งสงสัยเด็กหน่อยมันสิกินน้ำขวด มันก็สิเอาน้ำขวดเทใส่มันตายกระถางใหญ่ มันอยู่หน้าบ้านเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ Thank you so much น้อยก็สิฮดของแล้วก็สิไปบ้านพุ่น ไปล้างขา พาพี่น้องเลาะก่อนให้มันขุมแน่บ่ได้เลาะหลายไอ้บ่ได้ไล่หลายมื้อละ อันนี้ก็จะเป็นขมิ้นขิงกระชาย ปลูกวัตถุดิบคือปานัดนั่นละ ขอบคุณเด้อพี่น้องป้าอาจก็มักปลูกคือกัน อ่า ชีวิตชาวสวนม่วนอีหลี <laughs> ขอบคุณนะคะ ผักขะแยงไปแกงใส่หน่อไม้เด้อแม่อาจเด้อ หอมหอม งามงามยายพุ่นนะ กระปาดไปขายแล้วได้รอบหนึ่งนี่ ปาดไปร้านค้าสามสี่มัด สองกระถาง ให้มันปรุงใหม่มันขึ้นสูงแห้งไหมพี่ สูงครึ่งหนึ่ง มันสูงแห้งหลายกะเลยอันนี้ แต่ผักแพรวก็บ่ค่อยได้กินดอกหากปลูก ปลูกไว้ซื่อๆ แต่ผักขะแยงนั่นกิน ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ถ้าคุณก็จะเป็นปลากินกับทราย ที่จะปลูกในกระถางเลยนะ กระชายขมิ้นปลูกเบิดคุอย่างคุแนวละคนมักกิน ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาคุยเป็นเพื่อนในเสาร์นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจแจ้งแล้ว เห็นหน้าป้าควรเพอเวอร์แล้ว เพราะว่ามันแจ้งแสงสว่างแล้ว อันเจ้าของก็บ่ค่อยได้มาบัดนี้ อืมก็เดินทางหก ไปหารับจ้างกินไปซั้นล่ะ อั่น ป้านัดเอ้ย ไปพู้นก็พอได้ ยามเราหาบ่ได้ก็พอได้เอามาให้หลานกิน เงินแฮ่งบ่ออกนี่ เงินเรียวมันบ่ออกเลย มันเป็นหยังบุนี่ ลูกหลานก็หลาย แบมือขอเช้าขอแลง ยายก็หานำบ่ทัน พ่อแม่มันก็ส่งบ่ทันในของเป็นเดือนเนาะ อาศัยร้านค้าละเด้อว่าพึ่งร้านค้าละตอนนี้ <laughs> พึ่งร้านค้า มีผักกะแยงจ้ะ ผักกะแยงหอมอยู่กลางดงตัวนี้ หอมอยู่ในบ้าน Hello my friend thank you so much Welcome to Thailand หยังเกาะ อั่น สวัสดียามเช้าเขาว่าหยัง Good morning <laughs> Good morning Hello <laughs> อั่น จำบ่ได้ เว้าไปเว้ามาก็จำบ่ได้ มันเป็นภาษาบ้านพ่อบ้านแม่เนาะ มันก็จำบ่ได้แล้วเนาะ สวยงามมากเลย มาอ้างพี่อ้างน้องล่ะ คนมักปลูกคือกันมันก็สิม่วนนำกันไปซั้นล่ะ คันได้ดูแลมันก็สิไคแหน่กว่านี้อยู่ เพราะว่าช่วงนี้เราต้องทำมาหากิน <laughs> ทำมาหากิน หารับจ้างกินแล้วล่ะป้านัดเอ้ยซุมื้อนี้ Welcome to Thailand Thank you so much Good morning Hello ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ ขอบคุณนะคะ นานๆทีได้ เราได้เจอกัน เพราะว่า มันบ่ได้พ้อกันโดน